สวัสดีทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับช่องคุณย่าPaPlearnคือเก่านะคะ วันนี้สิพามาผัดข้าวผัด ข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดไก่เนาะ ใช้ไก่เนาะค่ะเนาะ ไก่แล้วก็เนี่ยค่ะเครื่อง มะเขือเทศ หอมใหญ่ แครอท ใช้ไข่ สี่ฟองนะคะ ไข่สี่ฟอง มาค่ะ เริ่มลงมือผัดกันเลยเนาะ บ่เว้ามาก มาค่ะ ลงมือผัดกันเลย ตะหลิวใส่ล่ะ อันนี้ก็สิ บ่ใส่กระเทียมเด้อจ้ะ เพราะว่าหลานบ่กินเนาะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลย หลานก็บ่กินกระเทียมพี่น้อง ก็บ่ต้องใส่เนาะจ้ะ ใส่แครอทหอมหัวใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศลงไปเลยผัด แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยจ้ะ เราก็ใส่ข้าวเย็นเนาะค่ะ ข้าวเย็นข้าวสวยข้าวเย็นเนาะ เราผัดไก่ให้สุกก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้ว ค่อยใส่ไข่ ไก่อันนี้ก็หมักเอาไว้เนาะค่ะเนาะ หมักเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละจ้ะ จักสิเฮ็ดหยังดี บัดนี้หลานเขาว่า อยากกินข้าวผัด ไม่ต้องใส่ไข่ใส่ไก่เยอะนะย่า กินแต่ไก่จะบินได้อยู่แล้วมันว่า ใส่ไข่เยอะๆมันว่าสินะ หลานก็ได้ สรรหากินเป็นเป็นตีเป็นเป็นเด้อพี่น้อง บ่อร่อยก็บ่กิน ผัดกะเพราซื้อมาวันนี้ ไม่อร่อยเลยย่าทำไมย่าไม่ผัดเอง โอ้ย่าก็ ให้ย่าเศร้าเมื่อยเนี่ยขี้คร้านก็เป็นเด้อว่าซั่นดอก ไม่อร่อยเลยว่าซั่นไม่เข้มข้นเหมือนย่าผัดเด้เพิ่นน่ะ ไก่สุกแล้วเนาะ ไก่สุกแล้วเราก็สิใส่อัน ไข่ลงไปจ้ะ สี่ฟองใส่ลงไปเลย กระทะอันนี้ก็ขัดเห็นบ่ค่ะไหม้บ่ค่ะ ขาววิ่งเลยเด้นี่ ต่อไปก็ใส่พระเอกลงไปเลยค่ะใส่ข้าวลงไปเลยเนาะ ใส่ข้าวลงไป ผัดนี้กินสามคน ข้าวผัดใส่ข้าวเย็นดีที่สุดนะคะ บัดนี้เราก็ปรุงเลย ใส่ รสดี ลงไปเลย มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยเนาะ ใส่ผงนัวลงไป ประมาณนี้เนาะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อ ต่อไปก็น้ำปลาค่ะน้ำปลาเนาะ กะเอาละเพื่อนๆ บ่มีสูตรตายตัวเนาะ บ่มีสูตรตายตัว ซีอิ๊วขาวเนาะ โอ้ มันหลายไปเด้อนี่ เดี๋ยวมันสิเค็ม น้ำมันหอยเนาะจ้ะ น้ำมันหอย ประมาณนี้ น้ำตาลทรายจักหน่อย จักหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้เนาะค่ะ โรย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  อีกนิดนึงก็ได้ เพราะว่าข้าวผัดเฮาบ่ต้องออกหวานเนาะค่ะเนาะ เอากลมกล่อมเนาะ เอารสชาติกลมกล่อมพอ ข้าวผัดนี่ผัดไฟแห้งแฮ่งแซ่บเด้อค่ะ ผัดไฟแห้งผัดโดนโดน ใส่ต้นหอมลงไปเลย เดี๋ยวคุณย่าชิมดูก่อนเนาะ กลมกล่อมหรือยังกลมกล่อมหรือยังเนาะ อันนี้บ่ใส่ซีอิ๊วดำเนาะค่ะบ้านนี้บ่กินซีอิ๊วดำอีกละ อืม แซ่บแล้วค่ะ กลมกล่อม เราไม่ใส่หวานนะคะ ผัดข้าวผัด เราจะเสิร์ฟกับพริกน้ำปลา เดี๋ยวรอตักเสิร์ฟนะจ๊ะเนาะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เต็มจานเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ พูนโจโก้เลยค่ะเพื่อนๆ เสิร์ฟกับพริกน้ำปลาเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัดของเราก็ได้เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ข้าวผัดไก่ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เสิร์ฟกับน้ำพริก พริกน้ำปลา พริกขี้หนูหั่นพริกน้ำปลานะคะ บีบมะนาว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณย่านำเด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ค่ะ คุณย่าสวัสดีจ้า อ๋อลืมอวยพรเพื่อนๆเนาะ ขอให้ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ ขอให้คลิป ปังๆ ดังๆ ขอให้มีคนดูยอดวิวพุ่งปรี๊ดเลยนะคะ สวัสดีจ้า